ผมเนี่ยเป็นคนชอบรับทานอาหาร โดยเฉพาะอาหารจีนกวางตุ้งเนี่ยจะชอบมากนะครับ ใช้คำพูดว่าชอบกินอะไรก็ขายอันนั้น สวัสดีครับ ผมพลสันสันติเสวีกุลครับ เป็นผู้บริหารของบริษัททวีผลเป็ดย่าง ทวีผลเป็ดย่าง เราเริ่มต้นครั้งแรกปี 2519 ที่บางโพนะครับ เราเริ่มต้นด้วยการขายลักษณะเป็นร้านอาหารกวางตุ้ง ขายเป็ดย่าง หมูแดง หมูกรอบ บะหมี่เกี๊ยว ขนมจีบซาลาเปา แล้วก็อาหารในครัวเนี่ยก็จะเป็นข้าวผัดปู โกยซีหมี่ เนื้อผัดน้ำมันหอย เป็นร้านลักษณะ original traditional การบริการอาหารเนี่ยเป็นรูปแบบของกวางตุ้งแท้ๆ จากร้านอาหารกวางตุ้งนะครับมาเป็นภัตตาคารกวางตุ้งนะครับนำมาซึ่งการเปิดร้านทวีผลเป็ดย่างสาขาราชพฤกษ์เป็นสาขาที่ 2 แต่ที่เนี่ยนะครับเราเน้นการบริการรูปแบบใหม่ เป็นลักษณะภัตตาคารนะครับที่จอดรถกว้างขวางบรรยากาศเป็นกันเอง ห้องแอร์เย็นสบายครับ ร้านทวีผลเป็ดย่างราชพฤกษ์นะครับ ตั้งอยู่บนถนนราชพฤกษ์ช่วงราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์นะครับ ถ้ามาจากราชพฤกษ์ช่วงในเมืองนะครับ ของเราจะข้ามถนนรัตนาธิเบศร์มาและอยู่ซ้ายมือนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ ของเราจะอยู่ก่อนถึงศูนย์เบนซ์แอตตาออโต้ฮอตร้านเราเปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ และทุกเทศกาลบริการทุกวันครับ ถ้ามีโอกาสผ่านมานะครับ ผมก็เรียนเชิญนะครับ มาลองอาหารกวางตุ้งแท้ๆดั้งเดิมผ่านมาได้ครับ ยินดีรับใช้เสมอครับผมขอบคุณครับ